ชีวิตมีค่าจงอย่าประมาท ดวงตกพลั้งพลาดอาจถึงชีวี ควรหาพระเครื่องที่แท้ที่ดี คุ้มครองชีวีจะไร้ทุกข์พบสุขนิรันดร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้เป็นวันอังคาร วันอังคารวันที่ 3 เดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2569 ในห่วงช่วงเวลาแดดร่มลมตกวันนี้ ก็จะขอนำเรียนนำพาพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่าน ได้มาชม วัตถุมงคลทิพย์จัดอยู่ในประเภทเครื่องรางของขลังของแรง ของศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือพญาชิงดวง พญาชิงดวงของท่านเจ้าพระคุณหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท เป็น ออกเนื่องในวาระสำคัญ วาระงานกฐินปีพ.ศ. 2568 ที่ผ่านมาเมื่อปีกลายนั่นเอง องค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโท ได้เมตตา นำ เอา พุทธเวทพุทธมนต์ที่องค์ท่านนั้นได้สืบทอดมาแต่โบราณโบราณ นำมาสร้างเป็นรูปลักษณ์รูปเหรียญพญาชิงดวงเพื่อให้ศรัทธามหาชนลูกศิษย์ลูกหา ญาติโยมได้มีของแรงของดีเอาไว้หนุนดวงชะตา เสริมดวงชะตาพลิกฟื้นดวงชะตาให้รุ่งเรืองประเทืองไทยไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน เป็นผู้ชนะสิบทิศนั่นเอง นอกจากตำรับตำราโบราณโบราณแล้วพญาชิงดวง ซึ่ง อยู่ในกะลาตาเดียวแกะ ขององค์หลวงปู่พระมหาศิลาองค์ท่านนั้นได้ ติดตัวไว้ตลอดเวลา ได้จำลองรูปพญาชิงดวงมาประดิษฐานอยู่ในเหรียญพญาชิงดวง ซึ่งเป็นของที่ หาชมได้ยาก นั่นเอง ซึ่งนับว่าเป็นความเมตตาจากองค์หลวงปู่ที่ต้องการให้ลูกหลานศรัทธาญาติโยม หนุนดวงเสริมดวงชะตาพลิกฟื้นดวงชะตาไม่ต้องกลัวปีชงไม่ต้องกลัวดวงตก เรียกว่า ผู้ชนะสิบทิศ เหลืออยู่เหลือกิน มีอยู่มีกินไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จนไม่จนในการประกอบอาชีพของท่านนั้นๆนั่นเอง รูปลักษณ์ด้านหน้าของเหรียญพญาชิงดวง ด้านหน้าเป็นรูปจักรหรือว่าเทพศาสตราล้อมรอบเหรียญพญาชิงดวง เป็นเทพของเทพเจ้าชั้นสูง มีอานุภาพทำลายล้างอธรรม ความมืดบอด ให้มลายหายไปสิ้น ชีวิตจะได้สว่างไสว ทางชีวิตเปิดสว่างรุ่งเรืองเฟื่องฟูนั่นเอง ส่วนด้านในเป็นรูปองค์พระยาชิงดวง หรือหนุมานสี่กร ฤทธิเดชสูง และบทพระคาถา อิทธิ ฤทธิหนุมานะธงคง อิทธิฤทธิหนุมานะธงคง เป็นบทพระคาถา ปลุกเหรียญ พญาชิงดวง ให้มีอานุภาพฤทธิเดช ขึ้นมานั่นเอง เป็นบทพระคาถาปลุกสั้นๆง่ายๆ ส่วนด้านหลัง รอบๆก็จะเป็นจักรของเทพเจ้าเบื้องสูง ข้างในนั้น จะมีกลุ่มพระราหู พระราหูกลืนดวงอาทิตย์และกลืนดวงจันทร์นั่นเอง แต่เหรียญพญาชิงดวงที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้นั้น ตรงกลางสำคัญอย่างยิ่งนัก ถ้าตามภาพนี้เป็นยันนวภา แต่เหรียญที่แอดมินนำมาประกอบรายการเป็นพระปิดตา พังพระกาฬสุดยอดนิยมสุดยอดหายากและเป็นที่ต้องการของผู้รู้มากมายในชั่วโมงนี้นั่นเอง พญาชิงดวงคืออะไร พญาชิงดวงก็คือวัตถุมงคลประเภท เหรียญ ที่สร้างขึ้นโดยการรวมพลังพุทธคุณจากพญาชิงชัย ซึ่งเป็นภาคหนึ่งของหนุมาน ผสานผสมกับศาสตร์ของท่านองค์ท้าวจตุคามรามเทพ และยันเหนือดวง นั่นก็คือราหูอมจันทร์อมพระอาทิตย์นั่นเอง มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยให้ผู้ที่บูชามีโชคชัยชนะเหนือดวงชะตา ลดอำนาจของดวงดาว และโชคชะตาที่อาจจะไม่ดี เป็นการส่งเสริมโชคลาภบารมี พลิกฟื้นดวงชะตาให้ดีขึ้นนั่นเอง บทพระคาถา ปลุกเสกง่ายๆ อิทธิฤทธิหนุมานะธงคง อันเป็นคาถาเรียกกำลังฤทธิ์ของพญาชิงดวงนั่นเอง จึงอาจกล่าวได้ว่าเหรียญพญาชิงดวงมีอานุภาพมีชัยชนะเหนือดวง คือไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของดวงดาวอย่างสิ้นเชิงเบ็ดเสร็จนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีความเชื่อว่า เสริมดวงและพลิกฟื้นดวงชะตา ช่วยเสริมบารมีโชคลาภหนุนดวงให้ดีขึ้น ซึ่งเป็นความเชื่อถือศรัทธาส่วนบุคคลจึงได้รับความนิยมสูงสุดในห้วงช่วงเวลานี้เหรียญพญาชิงดวงนั่นเอง ด้านหลัง เราจะเห็นองค์พระปิดตาพังพระกาฬอันศักดิ์สิทธิ์สุดยอดนิยม พุทธคุณครอบจักรวาล ได้รับความนิยมสักการะบูชามาตั้งแต่ยุคสมัยอาณาจักรศรีวิชัยนั่นเอง และหลังพระปิดตานั้น หลังพระปิดตาพังพระกาฬนั้น หาได้ยากหาได้น้อยเต็มทีจึงเป็นที่ปรารถนาของผู้รู้ในห้วงช่วงเวลานี้ หลังหลายๆท่านอยากได้เหรียญพญาชิงดวง หลังพระปิดตาพังพระกาฬนั่นเอง เพราะอานุภาพพระปิดตาพังพระกาฬ ก็คือวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่มีพุทธคุณโดดเด่นด้านแคล้วคลาด ป้องกันภัยอันตราย เสริมโชคลาภและแก้ไขอุปสรรคในชีวิตนั่นเอง โดยมีที่มาจากศิลปะอาณาจักรศรีวิชัย ซึ่งเชื่อว่าหมายถึงผู้ที่อยู่เหนือกาลเวลา เหนือจากความมืดมิด สามารถทำลายสิ่งชั่วร้ายให้สิ้นไปได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นเหรียญพญาชิงดวงหลังพระปิดตาพังพระกาฬ ซึ่งมีน้อยสร้างน้อย จึงเป็นที่ปรารถนาของผู้รู้ในห้วงช่วงเวลานี้นั่นเอง พังพระกาฬหมายถึงการทำลายล้างสิ่งร้าย ความมืดมิด หรืออุปสรรคให้สิ้นไป พระปิดตาเป็นการปิดดวงตาหมายถึงการไม่รับรู้สิ่งชั่วร้าย มีสมาธิและปัญญานั่นเอง ต้นกำเนิดเชื่อว่ามาจากยุคอาณาจักรศรีวิชัยในห้วงพุทธศตวรรษที่ 13 ถึง 18 เป็นรูปเคารพของพระโพธิสัตว์พังพระกาฬหรือองค์จตุคามรามเทพนั่นเอง พญาชิงดวงปลุกเสกอธิษฐานจิตถึง 17 วาระ ทั้งที่วัดพระธาตุหมื่นหินเมืองกาฬสินธุ์ถึงดินแดนภาคใต้อันศักดิ์สิทธิ์และเข้มขลัง 17 วาระ 17 พิธีนั่นเอง เรียกว่าเป็นของแรงของศักดิ์สิทธิ์ของพลิกฟื้นดวงชะตายอดนิยมในห้วงช่วงเวลานี้นั่นเอง สุดยอดปรารถนาของผู้ที่ต้องการวัตถุมงคลทิพย์ของแรง คู่กายคู่ใจชีวิตใหม่ปีใหม่นั่นเอง พิธีปลุกเสกถึง 17 วาระไม่ธรรมดา วาระที่ 1 วัดพระธาตุหมื่นหิน เมืองกาฬสินธุ์ วาระที่ 2 วัดพระธาตุ วัดมหาธาตุ เมืองนครศรีธรรมราช วาระที่ 3 ศาลหลักเมืองเมืองนคร วาระที่ 4 วัดฉลองภูเก็ต วาระที่ 5 วัดเขารังภูเก็ต วาระที่ 6 วัดเขาอ้ออันศักดิ์สิทธิ์เมืองพัทลุง วาระที่ 7 วัดเทพพนมเชือดเมืองนคร วาระที่ 8 วัดมะม่วงขาวเมืองนคร วาระที่ 9 ศาลกรมหลวงชุมพร เมืองชุมพร วาระที่ 10 ศาลหลักเมืองชุมพร วาระที่ 11 วัดเขาบันไดอิฐเมืองเพชรบุรี วาระที่ 12 วัดบางพระเมืองนครปฐม วาระที่ 13 ตราศาลตราแผ่นดินกรุงเทพมหานคร วาระที่ 14 วัดพุทธไทยสวรรค์เมืองอยุธยา วาระที่ 15 พิธีพลีทะเล ที่ท่าเรือปากพนังเมืองนคร วาระที่ 16 โบสถ์มหาอุดเมืองนคร และวาระจบ วาระที่ 17 วัดพระธาตุหมื่นหิน โดยองค์หลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทเมืองกาฬสินธุ์นั่นเอง ไม่ธรรมดา บทพระคาถาปลุกเหรียญพญาชิงดวง อิทธิฤทธิหนุมานะธงคง องค์หลวงปู่ได้เมตตาให้นำมาประดิษฐานอยู่หน้าหลังเหรียญนั่นเอง นับว่าเป็นความเมตตาจากองค์หลวงปู่ เพื่อให้เหรียญนี้บังเกิดพุทธคุณที่ศักดิ์สิทธิ์ พลิกฟื้นดวงชะตาให้แก่ลูกหลานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเหรียญพญาชิงดวงจึงเป็นการรวมศาสตร์แห่งท่านองค์จตุคามรามเทพ หรือว่าพญาชิงชัย ซึ่งเป็นภาคหนึ่งของหนุมานกับวิทยาคมองค์หลวงปู่พระมหาศิลา เพื่อให้ผู้ที่บูชามีชัยชนะเหนือดวง มีชัยเหนือดวง โดยเน้นเรื่องบารมี โชคลาภหนุนดวงให้สูงขึ้นนั่นเอง โดนใจเราเราท่านท่านนั่นเอง ดังที่กราบเรียนแต่เบื้องต้นว่าเหรียญพญาชิงดวงที่แอดมินนำมาประกอบรายการในห้วงช่วงเวลานี้เป็นจังหวะดีที่ญาติผู้เป็นเจ้าของเหรียญนำมาให้ชมในห้วงช่วงเวลาแดดร่มลมตก และเป็นเหรียญที่หลายหลายท่านถามถึง ต้องการเหรียญหลังปิดตาพังพระกาฬ อย่างยิ่งเนืองแน่นเนืองนอง และได้หลุดเข้ามาหนึ่งเหรียญ เนื้อทองแดง ผิวไฟ สว่างไสวงามตายิ่งนัก เรียกว่าใช้และโชว์นั่นเอง ด้านหลังเหรียญที่ทุกท่านปรารถนา พระปิดตาพังพระกาฬ สุดยอดนิยม สุดยอดแห่งความเข้มขลัง ตั้งแต่สมัยอาณาจักรศรีวิชัยเป็นต้นมานั่นเอง มีเพียงหลุดเข้ามาเพียงเหรียญเดียว มีหมายเลขกำกับ พร้อมโค้ด ด้านบนเป็นองค์พุทธปฏิมา จักรล้อมรอบ งามตายิ่งนักแขวนเดียวเดียวโดดโดดออกนอกเสื้อ เรียกว่าเป็นมหาเสน่ห์ มหานิยม มหาอำนาจแก่ตนเอง ยิ่งนักนั่นเอง ประดิษฐานอยู่ในกล่องสีแดงแรงฤทธิ์ สีแดงรางวัลที่หนึ่ง พญาชิงดวงที่ระลึกกฐินหมื่นหิน 2568 ตรงกลางฝากล่องเป็นโลโก้พญาชิงดวง พระราชวัชรธรรมโสภณ วงเล็บหลวงปู่ศิลา สิริจันโท เรียบง่ายและชัดเจนดี เนื้อทองแดงผิวไฟหลังพระปิดตาพังพระกาฬ หลุดเข้ามาเพียงเหรียญเดียว FC หลายท่านถามถึงกันมากมายต้องการหลังพระปิดตาพังพระกาฬ หลุดเข้ามาแล้วเพียงเหรียญเดียวนะครับผม พระพุทธประดิษฐ์อยู่สูงสุด เพราะช่างหมายถึงว่า เพราะช่างเป็นผู้ออกแบบเหรียญนี้งดงามตายิ่งนักไม่ธรรมดานั่นเอง หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ตรงกลางพญาชิงดวง สี่กร ลูกพระพายตายไม่เป็น หาวเป็นดาวเป็นเดือน ชัยชนะ โชคชัย อิทธิฤทธิ์ อิทธิเดชมากมายนั่นเอง พื้นเหรียญสายฝนสาดลงมา สวยงามยิ่งนัก อิทธิฤทธิหนุมานะธงคง แต่งองค์ทรงเครื่องเต็มยศ นั่นคือนัยยะแห่งความอุดมสมบูรณ์พูนสุข โชคลาภ ฐานะยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งเกียรติยศ เฟื่องฟูนั่นเอง โลโก้อักษรย่ออยู่ด้านล่าง พญาชิงดวง โบด้านล่างงามตายิ่งนัก จึงเรียกได้ว่าใช้และโชว์ ทองแดง ผิวไฟสว่างไสว เจิดจ้า ทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นเอง ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะด้านหลังเป็นที่ปรารถนาของ FC หลายๆท่าน ต้องการหลังพระปิดตาพังพระกาฬ มาแล้วนะครับผม แต่ว่าหลุดเข้ามาเพียงหนึ่งเหรียญเท่านั้นเอง อานุภาพครอบจักรวาล หนุนดวงเสริมดวงชะตา พลิกฟื้นดวงชะตา ท่านใดที่กำลังหาวัตถุมงคลทิพย์เป็นรางวัลชีวิตให้แก่ตนเอง ก็กราบเรียนเหรียญพญาชิงดวงสุดยอด ครบเครื่องครอบจักรวาล ของแรงนั่นเอง ที่ระลึกกฐิน 2568 เมื่อปีกลายนี่เอง จะมีหมายเลขกำกับ เหรียญองค์ดารานี้ ญาติผู้เป็นเจ้าของเปิดราคาไว้เพียง 1,300 บาท หลังปิดตาพังพระกาฬหลุดเข้ามาเพียงเหรียญเดียว พระเลือกคนนั่นเอง สำหรับ FC ท่านใดที่ประสงค์จะเช่าบูชาเหรียญพญาชิงดวงหลังปิดตาพังพระกาฬ องค์ดาราในรายการขอความกรุณาเข้ามาทางสองช่องทาง คือช่องทางที่ 1 ทางเพจ และช่องทางที่ 2 ID Line ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็ก G3499 พิมพ์ติดกันไม่มีเว้นวรรคนะครับผม ก็ขอความสุขความเจริญ สมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนา เฮงเฮง รวยรวย ล้านล้าน จงบังเกิด พึงบังเกิด พึงมีแด่ทุกๆท่าน ตลอดกาลและนานเทอญ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ